อีหลาลงมา ลงมา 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 ค่อยลง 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 มาพี้เร็ว เอามาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ บ้านโนนเจริญเด้อ ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจะหลวยครับ เช้านี้จัดส่งแม่ท้องใกล้คลอดครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ ทั้งเที่ยกับบ่ฮอด <laughs> ค่อยลง ค่อยลง พุ้นนะ มา อยู่กับเจ้าของไหม พุ้นนะ น้ำย่อยไหล ไหลอยู่บ่เซา โอ้ แดงดีครับพี่น้อง แดงดีแฮง เอาเล็มหญ้า เล็มหญ้า บ่ดื้อดอก ฮู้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  มีจักโตครับ
ขายออกนะ
บ่
แม่ลูก วันนี้ลูกมันตาย 2 ปีแล้วปีกายก็ตาย
โอ้
ปีนี้ก็ตาย ก็เลยปล่อย
นี่ครับ เพิ่น
ที่แหลงเลี้ยงงัวใหญ่
เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเด้ บ้านโนนเจริญ เป็นอีหยังนะครับ โทษเด้อ
อุบัติเหตุ
ว่าแม่นอันทหารอันเหยียบกับระเบิดจังซี่นะ
อุบัติเหตุ
<laughs> เพราะว่าไปพ้อนะ อันเหยียบกับระเบิดเพิ่นว่า
เออ เจิมก่อนสงกรานต์นี่แหละ รถเขาโค้งไป
โมไซค์บ่หรืออีหยัง โอ้
รถมอไซค์คัน
เฮาใส่ขาเทียมเอาบ่ มีขาเทียมใส่บ่
บ่ทันอันนี้อยู่ เพราะว่าบัตร
โอ้
บัตรเฮ็ดมาได้ 2 เดือนแล้ว
เออ
ก็บ่ทันเห็นบัตรอยู่
ครับ
มันเลี้ยงงัวใหญ่หลาย มันหันเลี้ยงลูกกระทบ
โอ้ ใหญ่หลายก็เลี้ยงยากครับ หากลางๆ แนวนี้แหละ
มันใหญ่มันกินนมบ่ได้
เออ
มันเลยมาเปลี่ยนแผนมาเลี้ยงงัว
นี่นะครับ ส่งแล้วครับ มื้อนี้ครับ จังหวัดอุบล ใกล้คลอด ใกล้คลอด พุ้นนะ เมือกออก เดี๋ยวไปนับเงินก่อนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชขอเดินทางกลับก่อนครับวันนี้ครับ ลงงัวเรียบร้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม